ไม่ได้ทำคลิปตัวนี้นานแล้วนะผมนะสวัสดีทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่กับ SMASH LEGENDS นะผมกับคลิปในวันนี้ผมตัวละครกูมินะฮะจริงๆมันมีระบบใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะแต่ผมยังงงๆนะผมขออนุญาตไม่พูดถึงละกันนะผมแล้วก็เหมือนจะว่าจะ ไม่มีผลอะไรกับการเล่นมากนะผมก็คือระบบยอดฝีมือตรงนี้นะครับผมนะถ้วยรางวัลนะครับซึ่งมันไม่น่ามีผลอะไรจากเดิมเยอะนะผมนะผมขอไปพูดถึงละกันนะฮะมาวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครกูมิกันนะผมเป็นหนึ่งในตัวละครที่เล่นในทีมทัชดาวได้ค่อนข้างดีนะครับ
遅いじゃないか。
ตัวละครกูมิผมเป็นตัวละครสายนักแม่นปืนที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายนะผมนะ มันจะเป็นตัวที่ mechanic เราไว้จะว่าไงดีวะเป็นตัวที่
この戦争は
mechanic เน้นเล่น ulti นะผมนะต้องพูดช้าๆนิดนึงนะฮะ เล่น ulti ยังไงเนี่ยผมนะวิธีการเล่นของกูมิผมมันจะเป็นการเก็บเขาเรียกว่าตีธรรมดาหรือ skill นะผมแล้วเก็บลูกไฟ3 stack นะผมเพื่อ ulti ให้มันแรงๆนะฮะ ulti แบบธรรมดานะผมมันจะเป็นแบบนี้นะผมนะกดไป1 2เห็นไหม damage มันจะแค่400กว่าๆนะครับผมแต่ถ้าเราเก็บ stack มันก็จะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับแบบนี้1มันจะเก็บได้2 3 stack นะผมนะเพิ่ม3 stack ละกดไป ฮึบ ปึ๊บนี่นะผมแบบนี้ผม3,100นะครับผมมีโดนัทด้วยเลยแรงนะครับ <laughs> ทำไมมันเอไปข้างบนวะหมายด้วยทุกคน รอดูนะผมนะ ไม่ติดไฟฟ้านะผมนะอันแรกที่500กว่าอาจจะติดไฟฟ้าด้วยนะผมปึ๊บ ประมาณนี้ผม2,300นะครับนะก็ค่อนข้างแรงขึ้นมาเยอะนะผมเป็นตัวละครที่เน้นเล่น ulti นั่นเองนะครับนะ
監獄でもひたすら待
มันเลยเป็นตัวละครนักแม่นปืนที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายนะผมนักแม่นปืนนะคือสาเหตุที่ผมพูดว่าค่อนข้างง่ายเพราะว่าผมเล่นได้ <laughs> เพื่อใครยังไม่รู้เพิ่งดูคลิปในช่องผมใหม่เนอะผมนะผมเป็นหนึ่งในคนที่เล่นตัวละครนักแม่นปืนไม่เป็นเลยนะครับ ผมยืนไม่ค่อยเป็นนะฮะ แต่กูมิคือหนึ่งในตัวละครที่ผมเล่นได้นั่นเองนะครับผมนะผมเล่นมันบอกว่าไอ้ผมเลยบอกว่าตัวละครนี้มันเล่นค่อนข้างง่ายนะครับผมนะ มาเราจะมาแนะนำสูตรกันดีกว่านะผมสูตรที่ผมจะใช้จะเป็นสูตรพลิ้วไหวนะผมเคยแนะนำในคลิปรวมไปแล้วนะผมก็คือ spell ผมจะใส่กระโดดไปเพื่อความเท่นะฮะ perk ผมจะใส่นี่ไปนะผมล่ายามวิกาลเราทำให้เมื่อเรามี ulti เราจะวิ่งไวขึ้นนะผมแล้วก็ ulti นะผมเราจะมาอิ่มอกอิ่มใจนะฮะเมื่อตีธรรมดาโดนศัตรูนะผมเราจะรี cooldown skill ทุกครั้งผมนั้นกด skill บ่อยๆนะฮะซึ่ง perk หลังเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปใส่อะไรก็ได้นะผมนะยกเว้นทองนะครับอันนี้ผมจะใส่ไฟฟ้าไปนะผมกูไม่ใส่ไฟฟ้าแล้วดีที่สุดนะผมนะอันนี้ผมจะใส่เด้งเลือดไปไม่ใช่เด้งเลือดพูดผิดใส่โลไปนะผมเนื่องจากเด้งเลือดเวลแค่5นะครับส่วน rune เนอะผมนะ rune หลักเนี่ยถ้าเล่นในยุทธแดนเนี่ยผมว่าไอเนี่ย work มากๆเลยจกโฉยยกตาเนาะรู้สึกใส่แล้วค่อนข้างคุ้มนะครับแต่ในทีมทัดดานนี่ผมไม่มั่นใจนะเพราะงั้นผมก็จะใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับอีกอันหนึ่งที่แนะนำก็คืออันนี้นะผมนักสโตของเฉลยเนาะเพราะกูมีค่าง่ายนะครับ มู damage ulti เดี๋ยวแล้วสุดท้ายคือปกป้องชั่วคราวนะฮะเนื่องจากว่ากูมี่เนี่ยเป็นตัวละครที่กด ulti ได้ค่อนข้างบ่อยนะผมไม่ว่าจะมี stack หรือไม่มี stack นะฮะก็กดได้เนาะทำให้ผมบางจังหวะเนี่ยผมจะชอบใช้ ulti เพื่อยื้อวงนั่นเองผมก็เลยใส่ปกป้องชั่วคราวมานะครับ อีกสูตรหนึ่งที่แนะนำนะผมก็คือเปลี่ยนไอ้นั่นเป็นทองนั่นแหละนะผมนะสาเหตุที่ตอนแรกผมไม่ค่อยแนะนำนะผมเพราะว่าการที่เราใส่ทองมาเนี่ยมันจะทำให้ ulti ของกูมิเนี่ยผมนะมันจะเขาเรียกว่าอะไรวะเวลาธรรมดาเนี่ย ulti ใช้ ulti กูมิใช่ไหมถ้าเราใช้ไปเนี่ยมันจะรี ulti ตาม stack นะครับ ถ้าเรา1 stack เราก็จะไม่ได้ ulti แต่ถ้าเรา3 stack เนี่ยเราจะได้รี ulti คืนทันทีนะครับผมว่านี่คือ mechanic ของกูมินะครับแต่ถ้าเราใส่ทองนะครับผมนะ perk ทองมันจะทำให้1 stack ก็รี ulti ทันทีนะครับแต่ข้อแม้ก็คือมันจะเพิ่มเกรด ulti ที่เราต้องใช้เนี่ย2เท่านั่นเองนะฮะ นะถึงมันจะแลดูไม่เยอะแต่ผมมองว่าใส่อันอื่นดีกว่านะครับผมอันนี้มันก็แล้วแต่คนจะใช้นะผมนะแต่ผมมองว่าถ้าจะเล่นดีๆนะใส่อื่นดีกว่าเยอะนะครับผมนะ มาก็ไปเลยนะผมสำหรับทินทัดดาวนะผมไป หาห้องค่อนข้างนานนะผมบอกเลยว่าเจอบอท
楽しませてもらおうか。
ไม่ใช่ปะ นี่เจอควายไทยด้วยนะผมนะ นะครับ โอ้โหเข้ามาเป็นตี้เลยเอ้ยฝั่งกูจะโดดนะเราไปบนเก็บมาตีหนึ่งทีเดินบน1 2 3 4 1ปรับอติปึ๊บโอเค1 2ปรับ ฮึบฮึบ ฮึบไม่โดนฮึบไม่เป็นไร ไม่โดนไม่เป็นไรนะทุกคน ปรับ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 โอเค เอ๊บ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  โอเคอุ้มสวย เฮ้ยฮึบฮึบ ฮึบ โอเค ฮึบฮึบโอเค เวลาเล่นกูมี่เนี่ยผมเหมือนผมได้รับคำแนะนำมาจะได้รับผมต้องบอกไอ้ปักมันแนะนำมานะผมว่าคือเวลาเล่นกูบี้เนี่ยผมนะพยายามโดดตีให้แม่นนะผมแบบนี้นะครับผมตีเป็นไงฮึบ ปรับโอเคฮึบ กดไปเลยนะผมนะหนึ่ง stack ก็กดเนอะผมนะ ฮึบโอเค อ่าฮะอ่าฮะ ปรับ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  เฮ้ยแม่งเร็วเกิน <laughs> โอเคฮึบฮึบกดไปเลยนะผมนะ ต้มสวยไปแล้ว
面白かったぜ。
ฮึบ ปรับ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  โอเค โอเค เมื่อกี้เรากดใส่เพื่อนไปหานิดนึง ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบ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  โอเคไม่มี stack โอเค โอเค อึ๊บ ฮึบคึบ เรียบร้อยออก โอเค อุ้ย อุ้ย อึ๊บ เรียบร้อยนะผมนะ พยายามกด ulti ไปเลยนะทุกคนไม่ต้องดูว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ต้องดูว่าเราจะมีสกี stack นะทุกคนนะตีกุมี่นะผมเป็นสิ่งที่เก็บค่อนข้างง่ายนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยกดไปเลยนะผมไม่ต้องกลัวนะครับนะ คือแบบว่าเสียเราก็เก็บใหม่ได้ไว้ทุกคนกดไปเลยไม่ต้องกลัวอะไรนะครับไม่ว่าเราจะใส่ทองหรือไม่ใส่ทองนะฮะบอกไว้เลยนะยิ่งถ้าใส่ทองเนี่ยยิ่งไม่ควรกดมั่วซั่วเว้ยผมบอกไว้เลยคือหลายคนนะชอบใส่ทองเพราะว่ามันแลดูมักง่ายก็จริงนะฮะแต่ทองมันไม่ work ขนาดนั้นนะผมนะมันจะทำให้เรามี ulti ได้ช้านั่นเองนะฮะถ้าดูดีๆเมื่อกี้คือผมกด ulti ย้ำๆเลยนะผมคือกดแบบว่าหนึ่ง stack ก็กดกูกดแม่งหมดอะ <laughs> นะประมาณนี้นะผมสำหรับวิธีการเล่นกุมมี่นะครับผมนะอ๋อแป๊บนึงนะ อีกสักรอบไหมรู้สึกเหมือนจะเราดักเขาได้นะผมนะไปดักเขาไปเหมือนจะไม่เจอคนเลยเว้ยทุกคนทีมทัดดานะผมขออนุญาตโจกไปยึดดินแดนสักนิดหนึ่งนะฮะ จะได้โชว์ให้ดูด้วยนะผมว่าเล่นยังไงเนาะสไตล์กูมิเวลาเล่นยึดดินแดนไว้ทุกคนก็จะคล้ายๆกับทีมทัดดาวเลยนะครับก็คือ จะว่าไงดีวะกด ulti ไปเลยนะครับเน้นขักเขานอกวงนะครับแต่ถ้าเขาอยู่นิ่งๆก็ลำสาม stack ไปเถอะนะถ้าตัวละครมันแบบว่านิ่งๆใหญ่ๆก็ลำไปเถอะนะครับผมอย่างไคเซอร์อะไรทำนองนี้นะผมดองกี้เนาะแต่ถ้ามันเป็นตัวละครที่แบบว่าไวๆแล้วจังหวะมันต้องเอาออกวงเนี่ยไม่ต้องรอครบ3 stack หรอกเว้ยทุกคนนะครับบางจังหวะก็กด ulti ไปเถอะกดไปเลยนะครับ เจอซะเร็วเชียวโดนหนักหรือเปล่านะ คน3ฝั่งเขาก็คน3โอเค มา เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับผมฝั่งผมมีกิวเดียวกันด้วย เจอ ต้องแย่ง แต่มันจะนิ่งไปแล้วนะ โอ๊ย ปับปับนี่ไงเจอไคเซอร์พอดีปับปับ ปับปึ๊บ โอเค ฮึบปึ๊บ ฮึบเห็นไหมกดไปเลยนะครับผมกดสามารถกดยื้อได้นะฮะฮึบปับ ปับอุ้ย โอเค โอ้โหโดนตาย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  เฮ้ยทีม เราเล่นอะไรก็ไม่รู้ทุกคนนะรอบนี้ผมว่าแพ้ว่ะ โอ้ย โอ้ย โอเค โอ้ย โอ้ย โอ้ยตาย ปาละปาละปาละ ฮึบ ปรับปรับโอ้ แอะ เออ เออลำมาแล้วมาแล้วโอเคสวย ยืนได้ยืนได้ละนะต้นเกมเขายืนช้านิดนึง ปึ๊บ อ๋อฮะ โอเค โอเคเอาออก โอ้ยโอ้ยโดนทุกดอก เฮ้ย เอา โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนทุกดอก อือหืออือหือ อาจจะจริงรอบนี้มันไม่ควรแพ้นะแต่แม่ง เนี่ยทุกคน <laughs> คือมันก็ไม่ควรแพ้นะทำไมวะไม่ใช่หรอกทุกคนรอบนี้ผมรีบเข้าไปหน่อยนะผมนะเพื่อนเราไม่พร้อมนะครับก็รีบเข้าไปตายไวไปนิดนึงเนาะก็เลยแพ้ไวนะฮะอันนี้อ้างได้หมา โอเคคนสามเหมือนเดิม ฝั่งเราเป็นโอเคคนตี้เมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามตี้เมื่อกี้นะครับผมนะเก็บไปเพิ่มไม่ให้ เราแย่ง โอ้ยเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด
ともども
เพิ่ม
本当に気に入らんな。
ปรับปรับ
避けてみるか。
เพิ่ม เพิ่มเพิ่มเพิ่มโอ้ย โอ้ย อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ โอ้ย โอ้ยตายไปกรีซ แย่แย่แย่ แย่มากรอบนี้ นะครับเพราะว่า โอ้ โอเค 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 ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเค อุ้ย โอ้ยโดดตีไม่โดดเมื่อกี้ นี่แหละทุกคนมันเลยต้องควรโดดตีให้แม่นนะเมื่อกี้แม่งไม่แม่นเลยนะครับเลยโดดมั่วเลยทีเดียว ฮึบฮึบ โอ้ทำไมมาทางนี้ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ไม่ทัน เอาลงล่างซะละ จึ๊บจึ๊บ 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 โอเค จึ๊บโอเค อ่ะฮะ ปับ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  ปับปับ โอเคโดดไม่ทันสวย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
強さというのは
โอเค
つまらんな。
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ่ะฮะ จึ๊บจึ๊บสวยเรียบร้อย ได้วงเตะวงเรียบร้อยนะครับผมนะ กว่าจะยืนได้เด้อผมบอกเลยว่ามัวนิดนึง นะมัวบานงานนิดนึงรอบนี้
俺が SMASH LEGENDS の伝説になるんだ。
<laughs> กว่าจะได้ยืนแต่ละทีนะครับ นะ มันเข้ายากหมากแพงไงดูดิผมดำ damage ไปแค่12,000เองทำ damage ไปน้อยมากนะผมสำหรับรอบนี้นะครับ แถมให้สักรอบนึงแต่ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะผมนะจริงๆกูมิก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถเล่นในดวลได้ดีนะครับผมนะสำหรับนักแม่นปืนนะครับ ต้องเปลี่ยนของนิดนึงดูอย่างแรกคือเปลี่ยนฉกฉวยชุบพริบตาไปใส่อันนี้นะผมนะประกาศไล่ล่า และอันนี้เดี๋ยวผมนะถึงแม้จะเบลน้อยแต่ก็ต้องใส่สำหรับเด้งเลือดนะครับโอเคก็ใส่ไปน้องค่อนข้างนานมีโอกาสเจอบอทประมาณ 0% นะครับมา ชื่อบอลน่าจะตี้คนไทยบ้านนี้ผมจะเล่นได้หรือเปล่านะแม่งจาเบอร์ด้วย บอกเลยนะทุกคนจาเบอร์แม่งร้อยทั้งร้อยรอ skill นั่นไงกูว่าละ ปึ๊บไม่โดนปึ๊บ ครับโอเค อันนี้ไงมาละ นะ แปร เอ้ย โอ้ยโอ้ย อุ้ยไม่ทัน เดี๋ยวถอยละถอยละ นะครับร้อยทั้งร้อยนะผมนะจาเบอร์นะผมหีบ ไม่ทัน ฮึบ ฮึบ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  ฮึบฮึบ แปรโอเค นะร้อยทั้งร้อยจาเบอร์ถอย skill นะทุกคน เห็นปะ โอเค โอเค อุ้ยอุ้ย โอ้ยตายอยู่ดีไม่รอดไม่รอดไม่น่าเลยเสียตีฟรีเลยเมื่อกี้
本気で行くぞ。
พี่ อุ้ยทำไมมันกอดวะ แล้วเราผมโดนเรียบร้อยละอึบอึบ เอ้ย โอเค จริงๆรอบนี้นี่ง่ายมากเลยนะเนี่ยผมก็แค่เดินไปใกล้ๆเขา แล้วก็โอ้ยนี่ไง <laughs> คือรอบนี้ง่ายมากเลยทุกคนคือเขาจะไม่ตีเลยเว้ยถ้าผมไม่ตีก่อนนะครับผมนะ เสียดายเลยเสียดาย ผมขี้เกียจไง <laughs> ขี้เกียจรอไม่รู้จะตัดโดนให้ดูหรือเปล่านะผมนะแต่น่าจะตัดแหละนะครับผมให้คลิปมันยาวเนาะ <laughs> โอเคทุกคนในคลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อผมนะก็อาจจะแบบว่าเล่นบ้าๆบอๆนิดนึงเดี๋ยวสำหรับรอบท้ายๆนะฮะแต่ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเวลาเล่นนะผมนะพยายามอย่าใจร้อนถ้าเล่นกุมินะผมเหมือนเดี๋ยวจะเป็นเหมือนผมเอานะครับคือผมขี้เกียจรอนะคือมันต้องใจเย็นเวลาเล่นกุมิต้องใจเย็นๆนะฮะ แต่ผมใจร้อน <laughs> พูดตรงๆเลยคือตอนเล่นในยึดดินแดนกับในเดือนเมื่อกี้คือผมใจร้อนนะครับนะมันเลยสภาพออกมาดูแย่นิดหนึ่งนะครับผมโอเคทุกคนในคลิปนี้ก็มีเท่านี้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ